สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นุ่มจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่สวนมังคุดนะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านแลงจังหวัดระยองนะคะ เราจะพาไปชมสวนมังคุดกันค่ะ ว่าปีนี้ผลผลิตของมังคุดออกมาสู่ท้องตลาดกันหรือยังนะคะ ตามแม่นุ่มมาเลยจ้า อ่านี้จะเป็นต้นทุเรียนนะคะ ในสวนมันก็จะมีต้นทุเรียนต้นมังคุดแล้วก็ต้นลองกองนะคะ ตัวนี้จะเป็นทุเรียนหมอนทองค่ะ ซึ่งทาง ชาวสวนเขาเก็บผลผลิตเพื่อออกจำหน่ายแล้วนะคะ ระหว่างเราเดินชมสวนค่ะ เราก็เจอ สัตว์เลื้อยคลานที่อยู่ในสวนนะคะ เจ้าของสวนเขาก็ทักมาว่าอย่าเดินมาฝั่งทางนี้นะ พอดีเจอตัวอะไรไม่รู้ แม่นุ่มก็เลยดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน สัตว์ที่เราเจอนั้นมันคืออะไร แล้วทำไมมันถึงไล่ไม่ไปสักที เดี๋ยวแม่นุ่มจะซูมกล้องไปใกล้ๆนะคะ เจอยังคะกำลังชูคอเลย นั่นก็คืองูสิงค่ะ เป็นงูสิงตัวเล็กค่ะ เขากำลังมาจ้องเอาอาหารมาหาอาหารเขาอยู่นะคะ เจ้าของสวนเขาก็ไล่ไป เขาก็ไม่ยอมไปนะคะ เขาก็วนเวียนอยู่แถวนั้นก่อนนะคะ พอสักพักหนึ่งเขาก็กระโจนงับเหยื่อที่อยู่ตรงนั้น ปรากฏว่า เป็นเจ้าเขียดน้อยค่ะ เดี๋ยวแม่นุ่มจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ในปากเขาคาบเจ้าเขียดน้อยอยู่ในปากค่ะ เดี๋ยวแม่นุ่มจะซูมเข้าไปนะคะอ่าเห็นกันไหมคะ เห็นขาเขียดโผล่ออกมาไหมคะ นี่จะเป็นงูสิงเขารอกินเขียด นั่นเอง ไล่ไปไหนไม่ยอมไปนะคะ พอเขาได้เขียดแล้ว เขาถึงไป ไล่เขาถึงไปเลยค่ะ พอเขาได้อาหารของเขาแล้วนะคะ สักพักหนึ่งเขาก็เลื้อยไปตามทางของเขาค่ะอ่าสักพักไปแล้วค่ะ ไปแล้วอ่าเราก็มาชมสวนกันต่อนะคะ อ่ามังคุดถือเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทย ที่เป็นที่นิยมของชาวต่างชาตินะคะ มังคุดถือเป็นราชินีแห่งผลไม้นะคะ เป็นผลไม้ที่มีรสชาติเย็นค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่ายาเย็นนะคะ เปลือกมังคุดเราสามารถนำไปทำได้หลายอย่างนะคะนะคะ มังคุดเราจะเก็บเกี่ยวอยู่ที่สองช่วงอายุนะคะ คือช่วงแรก เหมาะสำหรับเก็บเกี่ยวออกไปต่างประเทศค่ะ เราจะเก็บเมื่อผลออกมาเป็นเส้นสีม่วงแบบเมื่อกี้นะคะ เป็นเส้นสีม่วง อ่อนๆ เพราะเมื่อมังคุดไปถึงต่างประเทศแล้ว เปลือกของมังคุดก็จะกลายเป็นสีม่วง พร้อมที่จะออกจำหน่ายให้กับลูกค้าได้ค่ะ ส่วน ใต้ต้นมังคุดนะคะ ชาวสวนเขาบอกมาว่าต้องกำจัดวัชพืชออกนะคะ อย่าให้วัชพืชปกคลุมบริเวณโคนต้นมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าวัชพืชพวกนี้จะไปแย่งอาหารของมังคุด มันจะทำให้ผลของมังคุดนี้ได้รับสารอาหารน้อยค่ะ ดังนั้นเขาถึงต้องกำจัดวัชพืชอยู่บริเวณใต้โคนต้นนะคะ อ่าแล้วก็มังคุดระยะที่สองที่ต้องเก็บเกี่ยวนะคะ เป็นระยะที่เหมาะสมกับจำหน่ายในประเทศค่ะ คืออายุของมังคุด จะเก็บในช่วงที่เปลือกมังคุดเป็นเส้นสีม่วงเข้ม เข้มมากกว่าที่เราส่งออกต่างประเทศนะคะ เพราะว่าพอเก็บผลมังคุดออกมาแล้วผลมังคุดมันก็จะกลายสีค่ะ ภายใน สองถึงสาม วัน มันก็จะกลายสีเป็นสีม่วงเข้ม พร้อมที่จะจำหน่ายแล้วก็น่าทานค่ะ อันนี้คือการเก็บเกี่ยวของมังคุดนะคะ เก็บสองช่วงอายุกันนะคะ เดี๋ยวแม่นุ่มจะพาทุกท่านไปชมสวนมังคุดกันเรื่อยๆค่ะ มีทั้งมังคุด มีทั้งเงาะ มีทุกอย่างค่ะ แต่วันนี้แม่นุ่มจะนำเสนอ มังคุดจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ